สวัสดีครับวันนี้เราก็มาต่อนะครับหลังคาโค้ง นะครับหลังคาโค้งก็ ตอนที่3นะครับผมอันนี้ก็เป็นผมใส่รายละเอียดไปแล้วส่วนรายละเอียดภายในนะครับก็เดี๋ยวจะให้ทาง คนที่ นำไป ใช้งานนะครับนำไปต่อนะครับต่อยอดนะครับผมเดี๋ยวผมเขียนบันไดให้ ตัวนี้เป็นพื้นลดระดับนะฮะเป็นพื้นลดระดับเนาะระดับ เป็นคานลดระดับมาก็ยกใช้คำสั่ง move ลงมาแล้วก็ลง มานี่ครับ ระดับตัวนี้ก็เป็นแรมตัวนี้ก็เดี๋ยวผมเอารูปแปลนเข้ามานะครับรูปแปลนรูปตัดเนาะรูปตัดพื้นยกสูงขนาดนี้เดี๋ยวผมเขียนตามรูปนี้เลยนะครับ จะใช้คำสั่งนี้บอกนี้ปั๊บ อันนี้เป็นพื้นยื่นนะฮะ จะ offset ก็ได้นะครับแต่ผมก็จะเขียนไปเรื่อยนะครับ ตัดประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแรมนะเป็นแรมขึ้นไป ตัวนี้ก็ระดับก็นะครับ ครับ เดี๋ยวดูแปลนนะครับรูปตัดอีกทีหนึ่งโอ้โห มันก็ใช้อึ๊บ ผมดูแล้ว แรมจะสั้นไปหน่อยนะแรม1:12ได้ไหมอันตรายมากนะ ใครที่นำไฟล์ไปใช้ก็ไปเช็คหน่อยนะฮะจะดูสูงๆคนหนึ่ง เนี่ย แรมใหญ่น้อยก็ มันต้องมีทางลาดนะดูจาก สัดส่วนแล้วก็ดูจากตรงนี้นะฮะ ก็เช็คดูอีกที1:12นะครับความลาดเอียงก็ยังปลอดภัยที่สุดเนาะก็ลองไปเช็คดูนะครับ โอเคนะครับไอ้ตัวนี้อาจจะอยู่ที่นี่ฮะเช็คดูนะครับตรวจสอบไฟล์ต่างๆเราได้ไปแล้วก็นำไป modify ต่อนะครับ modify ต่อก็เอามาให้ผมดูบ้างนะครับ โอเคนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะฝากไฟล์ไว้นะครับฝากไฟล์ไว้ที่ ใต้โพสต์นะฮะใต้โพสต์ สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับดาวน์โหลดกัน ก็นำมาใช้งานหรืออะไรต่างๆก็ไปปรับแก้ปรับปรุงต่างๆนะไปปรับปรุง ก็ให้มันออกมาใช้งานได้ส่วนแบบ ในส่วนของไฟล์ที่มันเป็นไฟล์ สามารถนำไป กับทำรายการคำนวณก็อยู่ที่เว็บโยธาไทยนะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผม วันนี้ ขอฝากไว้นะครับสวัสดีครับผม